จะทำอย่างไร เมื่ออาศัยความเพียรพยายามอย่างเดียว ไม่สามารถที่จะทำให้ตัวเองประสบความสำเร็จได้ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องนักอ่านคัมภีร์ ช่องที่จะนำเนื้อหาสาระดีๆมาเล่าให้ทุกๆคนฟัง ก่อนจะไปรับฟังอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เรื่องของความสำเร็จไม่ว่าใครก็อยากจะประสบความสำเร็จด้วยกันทั้งนั้น แต่จะมีวิธีไหนที่จะทำให้ชีวิตนี้ประสบความสำเร็จได้ ถ้าจะพูดตามหลักการทั่วไปแล้วแล้วก็ทุกคนคงจะคุ้นหูกับคำว่า ต้องขยัน ต้องขยันทำงาน ต้องขยันเรียน ต้องขยันอดออม ถามว่าวิธีนี้ดีไหม ก็ดีนะ แต่ก็มีคนไม่น้อยเลย ที่ทั้งขยัน ทั้งทำงานหนัก อีกทั้งยังเรียนจบสูง ทำมาทุกอย่างแล้วก็ไม่ประสบความสำเร็จสักที เป็นเพราะอะไร หรือว่าสิ่งที่เรากำลังทำอยู่นั้นมันผิดวิธีกันแน่ เราลองกลับมาดูหลักการทางพระพุทธศาสนาดูสิว่า พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านทรงบอกถึงวิธีการที่จะทำให้ตัวเองประสบความสำเร็จได้อย่างไร ซึ่งวิธีที่ท่านบอกนี้เรียกว่า อิทธิบาทสี่ เรื่องของอิทธิบาทสี่นี้ ถ้าจะพูดถึงรากศัพท์ที่มาแล้ว อิทธิแปลว่าฤทธิ์หรือความสำเร็จ ปาทะแปลว่าเครื่องไปหรือหนทางไป ดังนั้นถ้าจะแปลเอาความหมายจริงๆแล้วแล้วก็ อิทธิบาทสี่จะแปลว่าหนทางอันนำไปสู่ความสำเร็จนั่นเอง ซึ่งก็จะประกอบไปด้วยสี่ขั้นตอนด้วยกัน นั่นก็คือ ฉันทะ วิริยะ จิตตะ และวิมังสา ตัวฉันทะหมายถึงความรัก ความใคร่ แต่ว่าคนจะประสบความสำเร็จจริงๆแล้ว จะอาศัยความรักอย่างเดียวนั้นไม่พอ จะต้องอาศัยความศรัทธาในสิ่งที่คิดจะทำด้วย ดังนั้นความรักที่เกิดจากความศรัทธามันจะนำมาซึ่งพลังอันยิ่งใหญ่ที่จะขับเคลื่อนนำไปสู่หนทางแห่งความสำเร็จแล้วหนึ่งก้าว ส่วนเรื่องของวิริยะนั้นเป็นชื่อของความเพียรพยายาม ตัวนี้สำคัญมาก เพราะบางคนมีความขยันที่ไม่ต่อเนื่อง วันนี้ขยันมาก อาทิตย์หน้าก็ขี้เกียจ โอกาสที่จะไม่ประสบความสำเร็จนั้นก็มีสูง ดังนั้นต้องย้อนกลับไปดูถึงความรักความศรัทธาก่อนว่าเรามีความรักความศรัทธาต่อสิ่งที่คิดจะทำจริงๆหรือเปล่า ถ้าสมมุติว่าเรามีความรักที่เกิดจากความศรัทธาแล้วแล้วก็แต่จะอาศัยความรักความศรัทธาและความเพียรพยายามนั้นยังไม่พอ มันต้องอาศัยจิตตะด้วย ถ้าจะถามว่าความขยันนั้นดีไหม ดีนะ แต่ถ้าหากเป็นความขยันที่ขาดการพิจารณารอบคอบแล้วแล้วก็ โอกาสที่จะเกิดข้อผิดพลาดนั้นมีมาก ท่านจึงให้เรื่องของจิตตะมาด้วย จิตตะก็คือการตั้งใจทำ มีใจจดจ่อ ทำสิ่งนั้นด้วยความเอาใจใส่ มีสมาธิจดจ่อต่อสิ่งที่กำลังทำอยู่เสมอ เมื่อมีจิตตะเกิดขึ้นแล้วแบบนี้ โอกาสที่จะเกิดความล้มเหลวหรือข้อผิดพลาดนั้นก็มีน้อย เห็นไหมว่าทั้งฉันทะ วิริยะ และจิตตะ หากลองพิจารณาดูดีๆ ทั้งสามอย่างนี้ ก็จะเกื้อกูลกัน เพราะถ้าไม่มีความรักที่เกิดจากความศรัทธา การจะนำมาซึ่งความเพียรพยายามก็จะไม่มี และเมื่อความเพียรพยายามไม่มี โอกาสที่จิตจะจดจ่อต่อสิ่งที่กำลังทำอยู่ก็จะไม่มีเช่นเดียวกัน ทีนี้เมื่อเราทำตามกลยุทธ์ทั้งสามข้อครบแล้วแล้วก็ นั่นแปลว่าเราใกล้ที่จะประสบความสำเร็จแล้ว เหลือเพียงอีกอย่างหนึ่ง นั่นก็คือวิมังสา คือความเข้าใจในสิ่งที่กำลังทำอยู่นั่นเอง การงานอะไรก็แล้วแต่ ถ้าทำด้วยความรัก ความเพียร ความเอาใจใส่ สิ่งที่จะตามมาก็คือความเข้าใจในสิ่งนั้น เมื่อมีความรู้ ความเข้าใจในสิ่งนั้น เมื่อปัญหาเกิดขึ้น ก็จะมองเห็นทางออก เมื่อมีข้อบกพร่อง ก็จะมีวิธีการแก้ไขที่ดี ดังนั้นแล้ว ถ้าจะมองภาพโดยรวม ฉันทะ วิริยะ จิตตะ และวิมังสา ทั้งสี่อย่างนี้จะเป็นตัวเกื้อกูลกันอยู่ จะขาดข้อใดข้อหนึ่งไปไม่ได้เลย ถ้าหากใครทำจนครบและทำต่อเนื่องกันแล้วแล้วก็ เชื่อเหลือเกินว่าจะต้องได้พบกับความสำเร็จอย่างแน่นอน ความสำเร็จจะเกิดขึ้นได้อย่างแน่นอน ถ้ามีทั้งสี่ข้อนี้ ความรัก ความศรัทธา ความเพียรพยายาม มีใจจดจ่อต่อสิ่งที่ทำอยู่ และรู้จักวิธีการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้น ลองนำไปปรับใช้ดูนะครับ
สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ